3 ทุ่มตรงคืนนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะยกพลบุกไปเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าวันนี้แมนยูจะสามารถเก็บ 3 แต้ม 2 เกมติดต่อกันในศึกพรีเมียร์ลีกได้หรือเปล่านะครับความพร้อมจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปว่ากันเลยนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผลงานในการลงเล่น 7 เกมหลังสุดนะครับโอ้โหครับชนะคู่แข่ง 1 เกมครับเสมอไป 5 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับนัดล่าสุดนะครับในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับก็สามารถเรียกความมั่นใจกลับมาได้นะครับสามารถชนะทีมอย่างเบรนท์ฟอร์ดนะครับแล้วก็เกมนั้นนะครับเกมรุกก็ถือว่าทำกันได้สวยเหมือนกันนะครับในช่วงต้นครึ่งหลังประมาณ 20 นาทีนะครับส่วนในเกมกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับโอ้โหครับเอริกเทนฮากครับจัดตัวอย่างติ๊งต้องเลยนะครับโดยส่งนูแซมาร์ราอุยครับไปเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับและสุดท้ายผลก็คือเสมอกับเฟเนบาเช่มา1-1ครับก็มาว่ากันใหม่ในเกมนัดนี้เลยครับวันนี้นะครับตัวหลักๆที่คาดว่าน่าจะลงเล่นนะครับจะนำทัพโดยราสมุสฮอยลุนนะครับเล่นเป็นหน้าตัวเป้าเหมือนเดิมครับส่วนในตำแหน่งเกมรุกอื่นๆครับ กานาโชนะครับบรูโน่แล้วก็แรดฟอร์ดก็จะเป็น4ประสานในเกมรุกครับแล้วก็แดนกลางจะเป็นคริสเตียนอีริกเซนจับคู่กับคาเซมิโร่เกมรับมีลิซานโดมาร์ติเนสครับจอห์นนี่อีแวนมาไทเดลิกนะครับนูแซมาร์ราอุยผู้รักษาประตูเป็นทางอังเดรโอนาน่าครับถ้าใช้ชุดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยครับอย่าไปจัดตัวติ๊งต้องไปจัดตัวคิดมากอีกนะครับวันนี้นะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเยือนทีมอย่างเวสต์แฮมครับซึ่งตอนนี้ผลงานนี้กำลังเน่าจัดๆเหลือเกินนะครับ7 นัดหลังสุดในการลงเล่นเวสต์แฮมครับชนะคู่แข่ง 1 เกมเท่านั้นนะครับเสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไปถึง 4 นัดด้วยกันนะครับฟอร์มแบบนี้นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีแล้วนะครับที่แมนยูจะสามารถชนะทีมอย่างเวสต์แฮมได้แหละครับผลงานของเวสต์แฮมครับในเกมนัดล่าสุดนี้ก็บุกไปแพ้สเปอร์มา 1-4 ด้วยนะครับก็ถือว่า กำลังย่ำแย่เลยทีเดียวครับตัวหลักๆของเวสต์แฮมในวันนี้นะครับก็จะมีมิชิวันโตนิโอครับซัมเมอร์วิลโทมัสซูเชคครับลูคัสปาเกต้าจารอดโบเว่นแดนกลางจะเป็นทางเอสซันอาวาเรสครับเกมรับมีอารอนวันวิซาก้านะครับเอเมอร์สันแม็กคิวแมนมาร์โรปานอสผู้รักษาประตูเป็นทางอาเลโอล่านะครับคู่นี้นะครับ เจอกันนะครับที่บ้านของเวสต์แฮม2เกมหลังสุดแมนยูนี่แพ้รวดทั้ง2นัดนะครับเอาเป็นว่าวันนี้นะครับมันก็มีโอกาสที่จะแก้แค้นกลับคืนมาแล้วนะครับมีโอกาสล้างแค้นแล้วก็เวสต์แฮมผลงานช่วงหลังนี้กำลังย่ำแย่เลยทีเดียวครับผลงานอย่างที่ผมบอกไป7เกมหลังสุดชนะไปแค่1นะครับแล้วก็แพ้ไปถึง4นัดเอาเป็นว่าแมนยูถ้ามันไม่ติ๊งต้องไปซะเองนะครับถ้าไม่จัดตัวติ๊งต้องหรือถ้าไม่ห่วยไปซะเองครับผมว่าแมนยูมันต้องชนะในเกมนี้ให้ได้ครับเพราะว่าเวสต์แฮมมันไม่ดีจริงๆนะในช่วงนี้ส่วนแมนยูครับก็อยู่ที่ เกมรุกในวันนี้นะครับว่าจะทำได้เหมือนกับในเกมกับเบรนท์ฟอร์ดหรือเปล่าครับถ้าเล่นเหมือนช่วงประมาณสักต้นครึ่งหลังครับประมาณ 20 นาทีครับเกมรุกที่กานาโชประสานงานกับฮอยลุนลูโดประสานงานกับแรดฟอร์ดอะไรพวกนี้ครับถ้ามันสามารถประสานงานได้เหมือนกับในเกมที่เจอเบรนท์ฟอร์ดผมว่าวันนี้แมนยูก็คงจะมีดีพอแล้วครับที่จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างเวสต์แฮมได้ครับถ้าสามารถชนะได้2เกมติดต่อกันก็น่าจะเรียกความมั่นใจได้เลยครับแล้วก็อาจจะพอมีโอกาสลุ้นขึ้นไปอยู่ท่อนบนของตารางบ้างครับอ่ะ มาลุ้นกันนะครับวันนี้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นอย่างไรครับแต่ผมเชื่อว่าสุดท้ายจนแล้วจนรอดแมนยูมันคงจะไม่แย่ถึงขั้นว่าจะไปแพ้เวสต์แฮมในเกมนี้นะครับเอาง่ายว่าเกมนี้ครับถ้าบุกไปแพ้อีกครับมันก็ ชัดเจนแล้วนะครับว่ากุนซือจะห่วยแตกมากๆนะครับถ้าไม่สามารถชนะเวสต์แฮมได้ครับถึงแม้ว่า Head to Head แมนยู2เกมหลังสุดจะบุกไปแพ้ก็ตามนะครับแต่ว่าเวสต์แฮมตอนนี้สภาพทีมของเขาไม่ดีวันนี้แมนยูจำเป็นต้องชนะนะครับจำเป็นต้องชนะถ้าไม่ชนะก็นั่นแหละครับ เป็นเพราะใครก็ไม่ต้องพูดถึงนะเดี๋ยวหาว่าผมไปบูลลี่อีกแต่วันนี้มันจำเป็นต้องชนะจริงๆนะครับและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคิดว่าเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีดีพอไหมที่จะสามารถบุกไปชนะทีมอย่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดได้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามทุกช่องทางของช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากไว้เหมือนเดิมนะครับหากใครต้องการรับประทานน้ำมันเพื่อสุขภาพนะครับฝากด้วยนะครับน้ำมันเพื่อสุขภาพอย่างเอเมอรัลรวมสิ่งดีๆไว้ในขวดเดียวกันฝากไว้ด้วยนะครับ